ผู้หญิงที่มีคุณค่ามักมี สาม อย่างนี้ สวัสดีค่ะครูแซมมี่ เออร์นันเดส ที่ปรึกษาด้านการเลือกคู่ ตอนนี้ครูแซมมี่อยู่ที่บาร์เซโลนาประเทศสเปน ครูแซมมี่จะมาแชร์ สาม อย่างที่ผู้หญิงมีคุณค่ามักจะมี อย่างที่หนึ่ง ผู้หญิงมีคุณค่า เขาจะเชื่อ เชื่อมั่นในตัวของเขาเอง ว่าฉันเป็นคนที่มีคุณค่า จากการกระทำที่ผ่านมาในชีวิตของเขานะคะ ได้สร้างประโยชน์มากมายให้กับโลกใบนี้ให้กับผู้คน เขาจึงเชื่อในตัวของเขาเองนะคะ ว่าเขามีคุณค่า และไม่ว่าใครนะคะ จะว่าร้ายหรือนินทาลับหลังอะไรก็ตาม เขายังคงรู้เสมอว่าเขากำลังทำอะไร และเขากำลังสร้างประโยชน์ให้กับใครบ้าง คุณเป็นคนนั้นใช่ไหมคะ ข้อที่สอง ผู้หญิงที่มีคุณค่าในตัวเอง เขาจะไม่หยุดเรียนรู้ เขาจะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพราะเขารู้ว่าโลกใบนี้มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เขาจึงรักการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เลือกที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ เขาเห็นคุณค่าในตัวเองว่ามันมีศักยภาพมากแค่ไหนที่จะพัฒนาได้ต่อไปแล้วก็สร้างประโยชน์ได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะเราสามารถเป็นคนนั้นได้ เราจะเป็นน้ำที่ไม่มีวันเต็มแก้ว เติมความรู้อยู่เสมอๆ ฝึกฝนความสามารถ เป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ไม่เคยกลัวเลยนะคะว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง เพราะว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาจะสามารถสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ได้เสมอ และคุณคือคนนั้นใช่ไหมคะ สุดท้ายข้อที่สาม ผู้หญิงที่มีคุณค่า เขาจะไม่ยอมรับอะไรที่มันต่ำกว่ามาตรฐานของเขา ยกตัวอย่างเช่น ผู้หญิงหลายคนเนี่ยตั้งเป้าว่าฉันจะหาสามีที่เป็นคนเอาการเอางาน เป็นผู้นำที่ดีของครอบครัว มีความซื่อสัตย์แล้วก็รักความก้าวหน้าอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยอมรับอะไรที่มันต่ำกว่ามาตรฐานของเขา และเขาจะทำทุกทางเพื่อให้เขาได้บรรลุเป้าหมายนั้น ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเองด้านภาษา พัฒนาตัวเองด้านสุขภาพ เขาจะทำทุกๆอย่างเพื่อให้ได้เจอกับผู้ชายคนนี้จริงๆ ต่อให้ข้างหน้าหนทางมันดูขรุขระแค่ไหน แต่มาตรฐานชีวิตที่เขาตั้งไว้ เขาจะต้องทำมันให้ได้ตามนั้น วันนี้นะคะมีผู้หญิงหลายๆคนลุกขึ้นมา กล้าที่จะเผชิญความเจ็บปวด เดินออกจากความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้ตามมาตรฐานที่ตั้งเอาไว้ ก็อยากที่จะเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงทุกคน บางทีใจมันก็อ่อนไหวและบอบบาง อยากจะบอกคุณว่าถ้าวันนี้คุณตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองเอาไว้แล้ว และไม่ยอมรับอะไรที่มันต่ำกว่านั้น และ confirm ว่าถ้าคุณยังคงเดินหน้าต่อไป ยังคงมุ่งมั่น ยังคงพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณจะได้สิ่งนั้น และตอนนี้คุณก็มีสามอย่างนี้อยู่ในตัวคุณแล้วใช่ไหมคะ ถ้าคุณมีครูแซมมี่บอกได้เลยว่า คุณคือผู้หญิงที่มีคุณค่า คุณคือเพชรที่ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหน คุณก็ยังเป็นเพชร สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ไปยังเพื่อนๆด้วยนะคะ จำไว้นะคะ อย่าแต่งงานเด็ดขาดถ้ายังไม่คุยกับครูแซมมี่ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ